สวัสดีค่ะ กันดานะคะ ตอนนี้กันดาเป็น Content Creator ไอ จี ชื่อ GandaGanda ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง Niche Skin Care Brand ทำไมถึง niche นะคะ คนยังไม่ค่อยรู้จักหรือคุ้นหูกัน ข้อดีของ niche Skin Brand คัดสรรส่วนประกอบที่พิถีพิถันมาก แล้วก็เป็นสวยแบบยั่งยืนอะมีความอุ่นใจในการใช้ มันไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ ใช้แล้วปลอดภัย เพราะว่าตอนนี้ในวงการ beauty คึกคักมากเลยที่มี niche Skin Care เข้ามานะคะ แต่ก่อนเนี่ยเราจะต้องบินหรือไม่ก็ pre-order กันเป็นเดือนๆนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ต้องแล้วเพราะว่ามันมีขายที่ Firster แล้วค่ะ สามารถที่จะไปช็อปได้เลย แล้วก็มี niche Skin Care เยอะแยะมากมายทั่วโลก แล้วบางแบรนด์เนี่ยยังไม่ได้เข้าไทยเลยถือว่าเข้าไทยที่นี่เป็นที่แรกสำหรับแบรนด์สาย niche ที่น่าลองตอนนี้อยู่ใน list รายการของแบรนด์สวีเดนสุดฮอตเป็นกระแสที่มาแรงอยู่พักหนึ่งแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นการแต่งบ้าน beauty ก็มานะคะ แบรนด์ที่อยากจะพูดถึงก็คือ Verso Skincare เป็นแบรนด์ที่น้อยแต่มาก packaging เนี่ยเรียบ clean สะอาดนะ พอมาพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมอะค่ะคือเขาล้ำเลย ลักษณะของการใช้เนี่ยเขาอยากให้คนใช้อะมี routine การดูแลผิวที่เรียบง่าย แต่มีคุณภาพในทุกๆวัน อย่างส่วนผสมที่อยู่ในสกินแคร์เนี่ยก็จะคัดเลือกตัวที่เป็นตัวหลักสำคัญเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้น พูดถึง item ของ Verso Skincare ที่อยากแนะนำนะคะ Verso Skincare Start Kit เป็น Limited Edition ด้วยนะคะ ชุดบำรุงผิวแบบพื้นฐาน basic ใช้ได้กับทุกเพศทุกคนนะคะ ที่ต้องการการดูแลแบบพื้นฐานเลยชุดนี้ก็เอาอยู่แล้วนะ เปิดมานะคะ ข้างในมันจะมีทั้งหมด สี่ item นี่กล่องจะเป็นแบบนี้นะคะเกตว่ามันจะเป็น reverse ในภาษาลาติน verso แปลว่า reverse หรือการมองสะท้อนกลับการที่ดูแลผิวแบบที่ unique แล้วก็ไม่ต้องแบบซับซ้อนอะไรมากมาย นี่ก็จะเป็นแบบใน your own way ก็คือในแบบของคุณนะคะ ก็จะค่อนข้างมีปรัชญานิดนึง ตัวแรกนะคะ Deep Cleanse เป็น cleanser เอาไว้ล้างหน้านะคะ โฟมก็จะมีโฟมน้อยมากและโฟมบางเบา มีส่วนผสมของกรด salicylic acid นะคะ หรือ บี เอช เอ จะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความ balance ก็คือไม่มันไม่แห้งไปหรือค่าของ พี เอช กรดด่างที่กำลังดี นั่นจะทำให้ผิวเราสามารถที่จะไปรับกับสกินแคร์ตัวถัดไปได้ดี Verso Hydration Face Serum เซรั่มที่เน้นให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ มีส่วนผสมของไนอาซินาไมด์ที่เป็นวิตามิน บี สาม ช่วยปกป้องผิว ให้ความชุ่มชื้นแล้วทำให้ผิวแข็งแรงค่ะ ทาไปบนผิวมันจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำนมถั่วเหลืองอ่อนๆนะคะ เป็นกลิ่นที่ธรรมชาติมาก แล้วก็สีของเนื้อเซรั่มเนี้ยจะเป็นสีขาวขุ่นน้ำนม บางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าวทำไมหนึ่งแล้วกระโดดมาสี่อะนะคะ สกินแคร์ไลน์ของ Verso เนี่ย Firster เขานำเข้าทุกๆชิ้นในไลน์เลย แต่ว่าสำหรับ kit เนี้ยคัดมาให้แล้ว Daily Glow เป็นตัวที่ชอบมากที่สุด ทาให้ผิวดู glow ขึ้น glow ไม่ใช่ glow แบบ glow เกาหลี ยกระดับผิวเราให้ดูดีขึ้น healthy ขึ้นอย่างแนบเนียน อันนี้จะเป็นเนื้อครีมค่ะ เป็นสีเนื้อประกายทองเล็กน้อย แต่พอเราทาไปบนหน้าแล้วเนี่ยจะไม่มีสีทองให้เห็นเลย แล้วก็มีวิตามิน boosting ค่ะ ที่มีเรตินอลแล้วก็มีวิตามินซีทำให้ผิวสว่าง bright ขึ้น ตัวเนี้ยอยากจะแบบแนะนำเลยว่าผู้ชายใช้ได้ดีแล้วไม่โป๊ะ ไม่มีการถูกจับโป๊ะแน่นอนว่าเธอไปทา glow skin มาอะไรอย่างเงี้ยอยากเพิ่มความ glow เป็นจุดๆ glow แบบไม่ shimmer tap ลงไปเบาๆนะคะ ผิวมันดู glow แบบผิวผิวเลยอะค่ะ เซตนี้นะคะเป็นที่คาดผมค่ะ headband ก็เป็นผ้าใยธรรมชาตินะคะ ผ้า cotton แบรนด์ต่อไปนะคะ ชื่อแบรนด์ Woods Copenhagen ค่ะ เป็น Danish Skincare นะคะ อัดเต็มไปด้วยออร์แกนิกล้วนๆเลย story ของแบรนด์น่ารักมาก มีคุณพ่อนะคะ ชื่อมาตินไลน์ค่ะ เขาเครียดมากที่ลูกสาวตอน สอง ขวบเนี่ย มีปัญหาเรื่องผิวหนังหนักมาก คันบวม แล้วก็รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายตัวเขาก็เลยตัดสินใจว่าฉันจะไปหา product ที่ทำด้วยตัวฉันเอง ไปคัดมาได้จากธรรมชาติตรงฝั่งนอร์ดิกแล้วก็ไปให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยพัฒนาต่อจนเป็นแบบแบรนด์ที่ชื่อ Woods Copenhagen ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ตัวนี้ก็ปลื้มมากก็น่าจะใช้ตัวนี้ฉีด on top หลังจากที่ลง Verso Daily Glow ไปนะคะ จะทำให้หน้า glow ขึ้นกำลังดีเลยอะชื่อ Niacinamide Lifting Mist เป็น mist ขวดเล็กๆนะคะ ที่เรียกว่าเป็น handbag friendly ก็คือพกพาใส่กระเป๋าสะดวกขึ้นเครื่องก็ได้ Niacinamide เนี่ยเป็นฟอร์มหนึ่งของวิตามิน บี สาม แทบจะแบบครอบคลุมสารพัดประโยชน์เลยตั้งแต่แบบ protect ผิวให้ความชุ่มชื้นนะคะ ลดขนาดรูขุมขนได้ด้วย ลดริ้วรอยฉีดไปครั้งแรกเนี่ยความรู้สึกมันก็จะ fresh ค่ะกลิ่นมันจะเป็นเหมือนกลิ่นสมุนไพรแบบซ่าๆนิดนึง แต่ว่าเป็นซ่าเย็นนะนะคะ สูดลึกๆเนี่ยมันจะรู้สึกแบบผ่อนคลายมาก ฉีดทับไปประมาณ สองสาม ครั้ง จะรู้สึกว่าหน้ามันมีความตึง สามารถเห็นผลได้ทันที แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่เป็นอันตราย ที่เห็นขวดเล็กๆ แบบนี้นะคะ สารสกัดหลักนะ น้ำพุอาร์กติกบริสุทธิ์จากภาคเหนือของกรีนแลนด์ค่ะ พรีเมียมมาก นี่ค่ะ SongCeutical เป็น Clean Beauty นะคะ ที่มีคอนเซปต์ว่าชีวิตดีๆ ไม่ต้องเยอะ หัวใจสำคัญของเขาคือ well-being นอกจากคนใช้เนี่ยจะต้องมีความสุขแล้วเนี่ยโลกต้องมีความสุขด้วย จะสังเกตได้ว่าขั้นตอนในการหาส่วนประกอบหรือว่าสร้างสรรค์ product ขึ้นมาของเขาในทุกๆ ขั้นตอนเนี่ยจะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นแบบหลอดอลูมิเนียมก็ต้องเป็นหลอดอลูมิเนียมที่รีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ทำไมถึงแนะนำเพราะว่ามันเป็น butter ที่เข้มข้นแต่ไม่หนักผิว มันมี niacinamide ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี Manuka honey นะคะจากนิวซีแลนด์ถือว่าเป็นส่วนประกอบที่พรีเมียมแล้วก็คัดมาแบบเน้นๆเนื้อๆเลย ตัวนี้ยังสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับคนที่มีปัญหาผิว เช่นแบบคัน เป็นผื่นแดงบวมได้ด้วย เป็น butter ที่เหมาะกับทุกผิวนะ แต่ว่าคนที่มีผิวแห้งมากๆ ก็จะชอบมากเพราะมันเอาอยู่ กลิ่นเนี่ยเวลาทาเราจะรู้สึกว่าเราอยู่กลางท่ามกลางอากาศแบบสดใส ดีๆ มีลมอ่อนๆ โชยเข้ามาอย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่ฟังแล้วตอนนี้อ่ะฉันเริ่มอยากจะช็อปเริ่มอยากจะลองนิชสกินแคร์กับเขาบ้างนะคะช็อปได้แล้วอย่างที่บอกไม่ต้องบินไม่ต้องพรีออกันเป็นเดือนๆนะคะ Firster ช็อปได้ สอง ช่องทาง อยู่บ้านชิลๆเลยออนไลน์ beauty dot firster dot com หรือว่าฉันอยากจะไปลองของที่ตัวฉันเอง เพราะฉันจะได้รู้ว่าอันไหนเหมาะกับผิวฉันที่สุด ก็ไปเดินฟินๆได้ที่ Firster สอง สาขานะคะ มีทั้ง Firster King Power มหานครกับ Firster สยามสแควร์